ทุกคนรู้ไหมคะว่าถั่วลันเตามีมาตั้งแต่10,000 ปี วันนี้มีถั่วลันเตาติดตู้เย็นอีกแล้วนะคะ ก็เลยมาผัดกับกุ้ง กินกับข้าวสวยร้อนๆ บอกเลยว่าคนชอบกินผักคือฟินมาก ถั่วลันเตามีคุณค่าทางอาหารสูงมากค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ และเป็นอาหารที่ดีของคนลดน้ำหนักนะคะ ให้รสชาติ texture ของคนชอบกินผักกรุบกรอบ ไม่พอค่ะ ยังช่วยลดคอเลสเตอรอล และใครที่ท้องผูกนะคะ บอกเลยว่ากินดีมากๆ อุดมไปด้วยธาตุเหล็กโอ้ยประโยชน์เยอะมาก กินกับน้ำพริกอกไก่แซ่บๆ เพิ่มความอร่อย ใครชอบเมนูนี้กด save แล้วไปทำกัน